ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มานำเสนอกรณี Toyota Altis นะครับ ของผมรุ่นปี 2012 นะครับ เป็น CNG โรงงานนะครับ มีอาการ นะครับ เสียงร้อง ไม่หยุดเลยครับ เหยียบแล้วก็ไม่ปรับเป็นแก๊สนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลอง เอาเข้า อู่นะครับ ที่ เพื่อนรุ่นน้องแนะนำมานะครับ ครับ ตอนนี้ก็มาให้ช่างเขาตรวจสอบนะครับ รุ่นนี้เป็นบ่อยไหมครับ
บ่อยครับพี่
อ๋อ นี่ครับช่างก็ตรวจสอบนะครับ ร้านช่างชูใช่ไหมครับ อ๋อ นี่เจ้าของร้าน <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยว กำลังทำ YouTube เกี่ยวกับ รถรุ่นนี้อยู่ครับ นี่ครับ น่าจะใช้เวลาไม่นานครับ ดูช่างชำนาญมากเลยครับ พอดีเพื่อนรุ่นน้องแนะนำมาให้มา <laughs> ร้านนี้ครับ เปิด GPS มาเลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นลูกค้าของ พี่ช่างชูนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ มาเช็ค ร้านก็หาไม่ยากครับ ซอยสาครนะครับ ซอยสาครเท่าไหร่นะครับพี่
ไม่มีเลขที่มันเป็นซอยสาครครับ
อ๋อชื่อซอยสาครเลยเนาะริม
ใช่ครับ
ฝั่ง
ติดกับ ก่อนถึงแยกวัดเสมียนนะครับติดกับ 191ครับ
อ๋อก่อนถึงแยก ครับ ติดกับ191เนาะ ต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าเลยก็คือเลยเลยครับ
เลย
ถ้าเส้นนี้
กลับรถใหม่
เลยต้องขับรถไกลนะครับ สำหรับ เพื่อนสมาชิกที่ใช้ Toyota นะครับ Altis CNG โรงงานนะครับ สำหรับตัวนี้ของผมเป็น2012 นะครับ ปี 2012 ก่อนจะมาถึงร้านช่างก็โอ้เป็นกังวลมากเลยครับร้องตลอดทางเลย บรรยากาศอู่พี่เขาก็ร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ พี่ช่างเขาก็จะมีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับเหมือนโหลดข้อมูลนะครับ อันนี้ลูกทีมพี่ชูครับ <laughs> ต้องขออนุญาตพี่ชูด้วยนะครับวันนี้
หัวฉีดได้ล้างบ้างไหมพี่
เพิ่ง ก็ล้างนะแต่ว่าเพิ่งเปลี่ยนหัวมาหัวหนึ่งครับพี่
ครับ
ครับ หัวที่หนึ่งหัวแรกเพิ่งเปลี่ยนมา
รู้สึกว่ามันสั่นเนาะ
นี่ครับการเช็คของพี่ชูนะครับ
หัวนี้ไม่เต็มร้อย
หัวที่สองนะครับพี่
ใช่ถ้ามันเต็มร้อยมันจะสั่นแรงๆไงเปิดแอร์ช่วยเปิดดิ
งมไม่ได้ อันนี้เจ้าของอู่นะครับ
ดับเครื่อง ถอดมาล้างก่อน
ตด อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ช่างตรวจสอบแล้วจะถอดล้างนะครับ
มาดูไฟด้วย
ไม่ถ้ามันตันหรือว่าเสียนี่ล้างได้ไหมครับพี่
ถ้าเกิดมันเสียคือมันน็อกไปเลยอ่ะมัน
อ๋อ
ไม่สามารถซ่อมได้เราต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดมันแบบ
ครับ มันมีอาการแบบ
สกปรกอะไรประมาณนี้มันล้างหายอยู่
อ๋อ ครับ
ครับ อ๋อมันเป็นหัววีโก้
อ๋อ
ที่ซื้อของวีโก้มาใส่
คือไปซื้อ คือ
ตัวเนี้ย
หลานเนี่ยไปซื้อแล้วก็มาเปลี่ยนให้
ครับ ตัวนี้เป็นหัวฉีดของวีโก้ ใช้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ทน
ก็คือต้องตรงรุ่นของมันถูกไหมครับพี่ นี้นะครับ เปลี่ยนมาผิดหัวนะครับเปลี่ยนของวีโก้มานะครับ ไม่ถ้ามีหัวมาเช็คได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
พอดี นี่ที่เปลี่ยนไป ที่เราเปลี่ยนวันนั้นนะครับ อันนี้ครับพี่ หัวที่เราเปลี่ยนไปวันนั้นนะครับเดี๋ยวพี่ชูเขาจะ ตรวจสอบให้นะครับ
มันอยู่ในประกันอยู่ใช่ไหมตัวนี้
ไม่แน่ใจนะครับพี่
มันลอกออกไปแล้วเนาะ มันมีเยอะ
อืม
ที่ลูกค้าใส่มาแล้วมันใช้ไม่ได้เลย
อืมครับ
ไม่ถึงเดือน เยอะล้างออกนะ
อืม
แล้วเผลอตัวนี้ที่ทำให้กล่องล็อกเมื่อกี้
เลย อ๋อ คืออาการเมื่อกี้นี้กล่องล็อกใช่ไหมครับพี่
ใช่กล่องล็อกแต่ตอนนี้ reset ใส่โปรแกรมใหม่เข้าไปหมดแล้ว
ฮะ
ไอเนี้ย
ครับ
ปัญหาจุดหนึ่ง ที่ทำให้มันสั่นอ่ะ
อืม
เพราะว่าไฟมันรั่ว
อืม
ยางนี้หมดสภาพ
ครับ
เราเปลี่ยนเฉพาะยางนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งตัว
อืม อืม เปลี่ยนเฉพาะยางนะครับ
เนี่ย ใช่แต่ ยางมันน่าจะหมดเดี๋ยวจะลองจะหุ้มหัวเทียนให้ก่อนเดี๋ยวพี่ดูหัวเทียนก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดมันรั่วมันจะเป็นเส้นสีขาว สีขาวอยู่ฉนวนสีขาวมันอะไอ้สีดำๆถ้าไหนมันไม่รั่วมันก็จะไม่มีภาพ
อ่า อันนี้ นะครับ ร้านพี่ชูก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ต้อง เข้ามาก็
เดินหน้าเข้าไปเลยก็ได้
เหมือนจะหลงนะครับ <laughs> เข้ามา ถ้า ต้องไม่กด GPS มานี่ก็
เปลี่ยนมาใหม่
ต้องเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ
ต้องเปลี่ยนใหม่อยู่ครับ
ไม่โอ้เพิ่งเปลี่ยนมาถ้าจำได้
หัวเทียนใหม่แต่ไฟรั่ว
อ๋อ
หัวเดิมหัวเก่าที่เปลี่ยนออกมันจะเป็นเส้นมันจะเส้นดำๆดำๆเป็นเส้นแต่ล้างไม่ออกเพราะว่าไฟมันรั่วเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่า อ
เห็นไหมืพอไฟรั่วมาออกข้างมันจะไม่จุดระเบิดลงข้างใน
ม อืม
เนี่ยรถถ้าเกิดน้ำมันจะออกอาการไม่เยอะแต่ถ้าเป็นก๊าซเนี่ยออกอาการสั่น
เอาไว้เลย
ครับ
วันนี้ลองล้างดู เบอร์ซูด แล้วไปอยู่ถังเทพพวกนี้
นี่ก็ อันนี้ก็ลูกค้าพี่ชูนะครับ มีปัญหา นะครับ นี่ครับล้างหัวนะครับช่างบอก โอ้โหดำมากครับ เดี๋ยว ขออนุญาต พี่ชูแล้วนะครับว่าจะถ่ายลง YouTube นะครับ
ผมลงสี่ตัว
ถ้ามีโฆษณาเข้ามาเยอะๆก็เดี๋ยวจะได้มาเยี่ยมพี่ชูบ่อยๆนะครับ <laughs> โอ้ช่างชำนาญมากครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาวันนี้พี่ชูก็ล้างหัวฉีดให้ด้วยนะครับ เครื่องเดินเรียบ กว่าปกติก่อนมาเยอะเลยนะครับ สำหรับหัวที่เปลี่ยนเป็นหัว ที่ไม่ตรงรุ่นนะครับ โอ้เสียงดีเลย อันนี้ กำลัง จูนเครื่องอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าพี่ชูก็จะเป็นพี่ๆแท็กซี่นะครับ ก็จะมา เยอะเลยครับ เราก็เป็นส่วนหนึ่งครับ เสียงนิ่งขึ้นมากเลยครับ โอ้นิ่งขึ้นเยอะเลย ไปตรวจโควิด เขาบังคับตรวจทุก3 เดือนเลย ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ เดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกรอบหนึ่ง ใครมีปัญหาเรื่อง นะครับ การใช้ รถรุ่นนี้ก็ปรึกษาพี่ชูได้นะครับ มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ โทรมาได้ไหมครับพี่
ได้
ครับ โทรมาปรึกษาก่อนได้เนาะ
ครับ
ไม่รู้จักเส้นทางก็
ได้
กด GPS มาได้เลยครับ
โอ้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รถที่ใช้ CNG นะครับ
บ่แม่นถึงกองออกแล้วก็แล้วเร็วนั่นน่ะ เดิมใช้มาอีก อ๋อ ต่อให้เป็นระบบน้ำมันอย่างเดียว โอ้นึกว่ามันดึง กองออกแล้ว
นี้หัวนี้พี่ชูก็บอกว่าให้แนะนำไปเปลี่ยนนะครับ
ว่าใส่กุญแจมันหัวมันเรื่อง
จอยจังหวัดแต่ตอน
ว่า
ครับ
น้ำมันเต็มแก้วแล้วเนาะมันก็อาจไม่เข้าแล้ว
เจ็บนี้นี่
คือถ้า มีน้ำในถังเยอะนะ ก็มันก็จะอัดแก๊สไม่เข้านะครับ
ถังต้องน้ำให้ระเบิดง่ายๆ นอกจากถังหมดอายุ
อันนี้ ถังมันตู้ใหญ่กว่านี้เลยซังซู
ตัวเบาวะ ตัวเบาวะ
บอก
ช่วงจับเงา
แต่ว่าแรงอัดขนาดน้ำหนักเท่ากันบอกครึ่งไง บอ
อันนี้ 70 สูงไง
แต่จะ
90
บอก
อันนั้น100 90เอา เดี๋ยวเสียเวลาอยู่ที่
เออ
นี่ระเบิด
โอ้โอ้โอ้
กินเขายังเจ้านะ
กินแล้วเอาลงเที่ยวให้มือสมัครเล่นเนาะหาว่า
หาดับเครื่องก่อนเนาะ
ครับ ก็ปีมาบ่ค่อยพ่อสร้างสู้เด้อเรื่องสายเฮ็ดบุญทำบุญเด้อ
มันต้องมีวิธีเอาออกนะครับ น่าจะเยอะครับ
เออน้ำมันอ่ะ
ก็เติมไม่เคยเต็มเลยอะ
เออ
เติมทีได้ครึ่งถัง
รถบ้านมันจะน้อยกว่ารถแท็กซี่ครับ
อ๋อ ครับ
รถบ้านนานๆเติมที
ครับ
แท็กซี่วันหนึ่งเติม3 ครั้ง 4 ครั้ง
อันนี้ดูตามกิโลแล้วน่าจะอยู่ประมาณ 2-3 ลิตร น้ำมัน
2-3 ลิตร
ได้ขาเราบอกไม่ต้องขาย ได้ว่าเราบอก
สำหรับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ครับ ติดตามด่วนใน
จังหวัด
โอนบัญชีได้ไหมครับ
ได้ครับ
บัญชีนี้ป่ะครับ
นี่ก็ได้ครับ
นี่นะครับ มีถ้าไม่มีเงินสดนะครับ โอนเข้าบัญชีได้
ครับผมเรียนผิดครับ
เขาแกนที่กี่วัต
ลูกค้าพี่เขาก็เยอะนะครับ รอรับบริการนะครับ มาอีกหลายคันแล้ว โชคดีที่มาคิวแรก
ของพี่จะมีรีแมปกล่อง ปกติอยู่ที่1,500ลดให้เหลือ1,100
ครับ
อันนี้ก็จะมีรางหัวฉีด200เทถัง600แล้วก็หุ้มหัวเทียน200ทั้งหมด 2,000 บาท
โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ 2,000 นะครับ เดี๋ยว พี่ชูก็ยุ่งอยู่เนาะจะให้เขา ไม่ดังแล้วนะครับ ตอนแรกจะบอกลา พี่ช่างนะครับ แต่พอดีพี่เขายุ่งงานอยู่นะครับ ก็ รู้สึกว่าขับนิ่มขึ้นครับ โอ้ลูกค้าพี่เขาเยอะมากนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแก๊สแล้วนะครับ หาไม่ยากนะครับ ซอยสาครนะครับ เข้ามาสุดซอยเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามนะครับ สำหรับผมจะไปทำอะไรต่อนั้นก็คือหลักๆแล้วนะครับ ก็เป็นชีวิตประจำวันของสามัญชนคนรากหญ้านะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ